สวัสดีค่ะวันนี้น้องหัวใจน้องจะมาร้องเพลงตะกะตี้หัวใจ
ชี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่
1 2 3บัวละลาขึ้นบก 4 5 6 ติ้งโตะแย่ไส้แอมเตอรี่ตะกะตี้หัวใจ
I am
ตกบันไล หาว่าไอ้หนูคนนี้
ไม่ใช่หนูคนนี้เหรอ คนนี้เปล่า นี่เนี่ยคนเนี้ย สาม สี่ หนึ่ง
2 3เรือละลาขึ้นบก
สอง สาม
4
หก จิ้งจก
ติ้งเต๋อแย่ไส้แอมเตอรี่ตะกตี้หัวใจตกมันไหลไอ้หนูคนนี้
คนนี้เปล่า คนนี้ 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 <laughs>
อยากรู้